สวัสดีครับกิตติครับวันนี้กิตติมากำแพงเพชรอีกแล้วครับข้างหลังผมครับยังไม่มีเจ้าของครับบ้านทรงปั้นหยาหน้ากว้างสามเมตรห้าสิบลึกเจ็ดเมตร บันไดอีกประมาณสามตารางเมตรครับท่านผู้ชมรวมแล้วถ้าตัวเรือนนะครับ ยี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตรครับ รวมบันไดด้วยที่ยื่นออกไปนะประมาณสามตารางเมตรนะโอ้โหเกือบ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะฮะท่านผู้ชม ใครอยากได้นะฮะหลังนี้สวยมากครับฝานี่แผ่นใหญ่ตีครับใช้ไม้เกรด เอ เลยครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านดีกว่าครับ วันนี้กิติมากำแพงเพชรอีกแล้วครับนะฮะก็เอามาฝากเพื่อนๆครับบ้านหลังนี้ครับบ้านทรงปั้นหยานะครับนะเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมนะครับร้านพะเยาครับพะเยาค้าไม้กำแพงเพชรครับ เอาอีกแล้วครับนะฮะพะเยาทำเนี่ยสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมอ่ะราคาโดนนะฮะหลังนี้ลงไว้ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทเองครับท่านผู้ชมนะฮะมีห้องน้ำด้วยนะครับมีห้องนอนมีห้องน้ำมีบันไดขึ้นนอกแยกออกไปอีกประมาณ สามถึงสี่ ตารางเมตรนะครับ นี่ฮะลักษณะการทำบ้านนะครับสวยงามครับเพื่อนๆชื่นชอบบ้านนะผมว่านะ ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยผมว่าขายก็ขายถูกนะเพราะสิ่งที่เขาให้ลูกค้าเนี่ย คือใหญ่ๆทั้งนั้นท่านผู้ชมเสากลมนะครับ นะเสาไม้แดงเสาไม้เต็งมีนะครับแล้วดูที่สิ่งที่เขาให้ลูกค้านะท่านผู้ชมดูนะเป็นไม้แผ่นใหญ่นะครับนี่ทุกแผ่นเลยครับยาวด้วยครับเนี่ยยาวไปนู่นเลยฮะนี่ นะเป็นไม้ขวาแผ่นใหญ่ซึ่งปกติไม่เห็นมีใครทำแผ่นใหญ่ขนาดนี้ท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยดูลายไม้สวยงามนะครับนี่นะฮะ ก็หน้าสิบสี่ สิบห้านะฮะสิบหกนะครับอย่างข้างล่างเนี่ยหน้าสิบประมาณสิบหกนะท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยที่กิติชี้เนี่ย ไม้เกรด เอ ด้วยครับเนี่ยลักษณะบ้านนะครับ นะ ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยผมว่าคุ้มตังกับคุณภาพไม้ครับท่านผู้ชมมีไม้แดงกับไม้มะค่านะฮะรวมอยู่ในตัวบ้านนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะครับบันไดทางขึ้นนะเขาทำแยกออกมาจากตัวบ้านนะครับ คือไม่ได้ทำง่ายๆนะอ่าทำบันไดง่ายๆทำเดินออกลงลงขึ้นอ่ะมันง่ายเกินแต่พะเยาทำแบบนี้นะท่านผู้ชมมี ลูกกรงด้วยนะฮะแล้วพื้นโอ้โหท่านผู้ชมสวยมากครับไม้อันนี้มันมีบางขั้นด้วยนะครับนี่ขนาดความสูงหนึ่งเมตรนะครับบ้านไซส์ขนาด ยี่สิบสี่จุดห้า บวกกับซุ้มบันไดอีกผมให้อยู่ที่ประมาณอีกสามตารางเมตรกว่าๆนะครับนี่เนี่ยซุ้มบันไดนะครับ หลังนี้ก็จะทำไงครับประตูเข้าทางนู้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประตูเฟียมนะฮะบานพับนะตรงนี้หน้าถังนะท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้ใส่แค่นั้นเอง นะครับหยดน้ำล้อมรอบนะครับคนไหนที่อยากได้บ้านแบบมีคุณภาพและบ้านเกรด เอ ราคาถูกนะครับร้านพะเยาค้าไม้นะครับมีอยู่สี่หลังนะครับถ้าเกิดโทรมาแล้วมีคนจองไปแล้วหรือว่าออกแล้วนะฮะรับทำขึ้นมาใหม่นะครับไม่ต้องกลัวครับนะวางหัวไร่ปลายนานี่ผมบอกโอ้โหเสียดายของเลยครับนี่วางหัวไร่ปลายนาทำที่อยู่อาศัย จัดสวนนะโดยเฉพาะนี่นะทำรีสอร์ทนะมีบันไดทางขึ้นมีห้องนอนนะมีพื้นที่หน้าห้องน้ำอีกใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ห้องน้ำนี่ถือว่า ก็ใหญ่นะครับสองเมตรคูณหนึ่งเมตรห้าสิบประมาณนั้นนะครับสองเมตรคูณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้านะครับถ้าแบ่งครึ่งนะฮะ นะสองเมตรคูณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเพราะบ้านหลังนี้นี่กว้างสามเมตรห้าสิบนะท่านผู้ชม โอเคครับหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะฮะ เอส ซี จี ครับซาช้างเกรด เอ นะครับนี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ ไม้แผ่นใหญ่ตามฝาบ้านนี่ไม่ใช่ง่ายง่ายนะครับไม่เห็นเคยทำเลยครับท่านผู้ชม นะฮะแต่ร้านพะเยาเนี่ยก็ทำให้นะครับนี่ฮะดูไม้ นะก็เรียกว่าฝาแบบนี้ก็เรียกว่าฝาบางใบนะ ฮะฝาบางใบนะหากเพื่อนๆชื่นชอบ นะก็โทรหาพะเยาเลยครับนะฮะมีน้องส้มเบอร์โทรศัพท์น้องส้มอยู่ใต้คลิปวิดีโอกับเบอร์พี่นุ้ยแล้วก็เบอร์พะเยานะถ้าโทรมาพะเยาไม่ได้รับสายเพราะทำงานก็โทรหาพี่นุ้ยก็ได้นะครับนี่ฮะนี่ดูไม้ลายไม้สวยมากไม้มะค่าไม้แดงครับท่านผู้ชมลายสวยจริงๆครับนะร้านพะเยาเนี่ยก็ไม่ย้อมไม้นะท่านผู้ชมนะการย้อมไม้ทำให้ไม้เนี่ยมันก็ได้อะไร ไม้มัน คุณภาพไม้จะอยู่ได้ไม่นานแต่ทางร้านเนี่ยเขาไม่ย้อมไม้ก็ลงสีให้เข้ากับเนื้อไม้ครับท่านผู้ชมโอเคครับชายคาบ้านก็ยื่นออกมาประมาณสักเจ็ดสิบห้าเซนรวมทั้งปลายกระเบื้องด้วยนะท่านผู้ชม โอเคนะครับนี่ลักษณะของบ้าน ร้านพะเยาก่อนเข้านะครับตัวนี้ทำรีสอร์ทนี่สุดยอดเลยนะ นะใครที่ต้องการทำรีสอร์ทอองสิบหลังเลยครับท่านผู้ชมสิบหลังหลังละสามแสนห้าและต่อรองได้อีกนะบอกว่าดูคลิปมาจากกิตตินะต่อรองได้นะท่านผู้ชม นะ นี่ฮะฝ้าเพดานตีแบบท้องเรือนะฮะใช้ไม้ตัวใหญ่หมดเลยครับนะใช้ไม้ตัวใหญ่ทำนะครับชิ้นใหญ่แล้วดูขวาห้องนะครับที่ก็ตีนะครับไม้หน้าสิบสี่ สิบห้า สิบหกนะฮะ นะหน้าสิบสี่ สิบห้า สิบหกนะฮะการทำขวานะครับ ไม่ได้ว่าเอาไม้แบบโอ้โหอะไรก็ได้มาแปะนะฮะอันนี้ขวาเนี่ยตีแนวด้านในตีแนวตรงนะครับด้านนอกตีแนวตั้งเออขอโทษด้านนอกตีแนวนอน ด้านในนี่ตีแนวตั้งนะครับท่านผู้ชมดูฮะฝาบ้าน สวยคลาสสิกนะฮะนี่ฮะทำเป็นกล่องหัวมุมด้วยอ่าลองดูไปฝั่งห้องน้ำนะท่านผู้ชมนะครับอ่ะเป็นไงฮะ สามแสนห้าหมื่นบาทถ้าเคยอยากได้นะบอกว่าเลยดูมาจากกิตตินะครับเดี๋ยวพะเยาลดให้อีกพี่นุ้ยลดให้อีกนะครับจะลดเท่าไหร่ดูว่าใกล้ไกลแค่ไหนครับท่านผู้ชมแล้วดูพื้นบ้านก่อนท่านผู้ชมหน้าสิบแปดดูก่อนนะฮะ นะดูไม้ก่อนนะฮะมีไม้มะค่ามีไม้แดงนะฮะหน้าสิบแปดกับท่านผู้ชมดูว่าโอ้โหบ้านหลังนี้สวยเพื่อนๆเห็นมันโปร่งใช่ไหม คือประตูเขายังไม่ได้ทำอะครับมันดูว่าเออไม่สวยใช่ไหมสวยมันประตูหน้าถังคือว่าประตูเฟี้ยมนะพับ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 ตรงนี้นะฮะทรงยาวนะนะโอเคนะครับนี่ฮะ สามเมตรห้าสิบคูณเจ็ดเมตรและลักษณะบ้านทำดูฝ้าเพดานสูงโปร่งขนาดนี้นะโอ้โห นะนี่คือสุดยอดแล้วของโครงการครับท่านผู้ชมที่กิติรับประกันว่าทำแล้วออกมาสวยประตูทางเข้าเดี๋ยวก็ใส่ประตูให้ส่วนนี้ก็ตีสมาร์ทบอร์ดไปแล้วครับพร้อมปูกระเบื้องให้โอ้โหนี่ปูกระเบื้องเสร็จเมื่อไหร่แล้วสวยมากเลยครับ โอเคครับนี่คือห้องน้ำนะครับก็ทำดีมากเลยครับหาตัวจับยากจริงๆกิติรับประกันคุณภาพเลยครับยังไม่มีเจ้าของครับก็วันก่อนผมก็ลงคลิปไปแล้วนะ นะลงคลิปไปแล้วหากเพื่อนๆอยากได้บ้านที่ใช้ไม้เกรด เอ นะครับหากเพื่อนอยากได้บ้านที่เขาทำด้วยฝีมือของช่างฝีมือคุณภาพนะผมแนะนำเลยครับโครงการพะเยาจังหวัดกำแพงเพชรนะครับหลังนี้นะครับพื้นที่ ตัวเรือนนะครับกว้างสามเมตรห้าสิบลึกเจ็ดเมตร คูณออกมา ยี่สิบสี่จุดห้า ยี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตร แล้วก็ทำบันไดนะครับผมดูแล้วนะครับประมาณ อ่า ประมาณ สามสี่ ตารางเมตรนะครับตรงนี้บวกกันไปก็เกือบสามสิบตารางเมตรแล้วครับท่านผู้ชมนะครับหลังนี้พื้นหน้าสิบแปดหน้าสิบหกนะครับไม้มะค่าไม้แดงโอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมหนึ่งบันไดทางขึ้นสองห้องนอนเชื่อมต่อกับห้อง ทำมาเป็นห้องครัวก็ได้นะครับแล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะครับราคานี้หาไม่ได้แล้วใช้ไม้แบบเกรด เอ ทุกชิ้นนะครับท่านผู้ชมก็ลองโทรมาหาป้าเยาดูคุยนอกรอบกันนะครับคุยได้อีกนะฮะลดได้อีกเป็นหมื่นนะใช้ความสามารถลูกค้าครับ วันนี้กิติไปก่อนชี้เป้าซื้อบ้านร้านพะเยาค้าไม้กำแพงเพชรคุณภาพไม้โอ้โหสุดยอดทุกแผ่นครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ